สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์แจ้งลำ
นางสาวจินจิราสุขสงสา
วันนี้จะมานำเสนอเครื่องบดเมล็ดกาแฟมอเตอร์ DC ครับ อุปกรณ์คือ
การสั่งการ
1. มอเตอร์ DC 2. แบตเตอรี่
นาย
3. กระบอกบดกาแฟ 4. สวิตช์ 5 โวลต์มิเตอร์ดิจิตอลครับ ขั้นตอนการทำงาน
ด้วยระบบสมาร์ทโฟน
ขั้นตอนการทำงานคือ 1 หมุน เพื่อเปิด แล้วก็ถอดกระบอกใส่เมล็ดกาแฟขึ้นมาครับ ออกมา แล้วก็นำเมล็ดกาแฟลงไปที่กระบอกเพื่อบดกาแฟครับ แล้วก็ประกอบมันไว้ที่เดิม
นางสาวปวีณาแสงโก้
แล้วก็ล็อกการทำงานไม่ให้กระบอกสั่นครับ แล้วก็เปิดสวิตช์
คำราชาศัพท์
เพื่อบดเมล็ดกาแฟ
CF6 นางสาว
เสร็จแล้ว เมล็ดกาแฟมาดูผลว่าเมล็ดกาแฟจะละเอียดไหมครับ ผลที่ได้คือเมล็ดกาแฟละเอียดครับ
ลูกปัดมหัศจรรย์ นายธีรศักดิ์มณีวรรณ
ครับ กูว่าพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ศรีนวล